สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวประวันวันโตสิงห์นะคะ มาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมค่ะ คณะ สาขารัฐประศาสนศาสตร์ค่ะ ตำแหน่งงานปัจจุบันค่ะ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านค่ะ พร้อมในวันนี้นะคะ วันนี้พร้อมมากแบบมาก ๆ เลย เป็นวันที่ทางครอบครัวรอคอย แล้วก็วันที่ตัวเองรอคอยด้วยค่ะ 4 ปีที่ผ่านมามหาวิทยาลัยให้อะไรกับพี่บ้าง มหาลัยให้อะไรหลาย ๆ อย่างสำหรับพี่เลยค่ะ ทั้งโอกาส ทั้ง ความสามารถทั้งการแสดงออก และก็ความรู้ที่ไม่มีวันหมดเลยค่ะ ความประทับใจตลอดการเรียนนะคะ หลักๆเลยพี่จะประทับใจส่วนใหญ่ก็ประทับใจหมดเลย ทั้ง อาจารย์ เจ้าหน้าที่เพื่อน แล้วก็ทุกอย่างเลยมันอบอุ่นไปหมดเลยอะค่ะ ความภาคภูมิใจต่อมหาลัย อันนี้พี่ภาคภูมิใจมากพี่ขอพูดเลย มหาลัยของพี่เป็นมหาลัยที่มีคุณภาพ แล้วก็ไม่เคยละเลยต่อนักศึกษาคนใดเลยค่ะ แล้วก็เป็นมหาวิทยาลัยที่มีเกียรติด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อแนนนิรชาอ่วมสุขนะคะ มาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมนะคะ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ค่ะ ความพร้อมในวันนี้นะคะ รอมา 2 ปีนะคะ จากที่จบแล้ว มีความพร้อมมากๆเลยนะคะ เตรียมตัวทุกอย่างเลยนะคะ ตื่นตั้งแต่ตีหนึ่งเลยนะคะ ไปแต่งหน้าทำผมค่ะ การเรียน 4 ปีนะคะ ให้ประสบการณ์ ให้ความรู้ ได้รู้จักเพื่อน ได้รู้จักอาจารย์ค่ะ ได้รู้จักมหาวิทยาลัยนี้ค่ะ ประทับใจตลอดการเรียนนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ได้เจอเพื่อนฝูงนะคะที่ช่วยเหลือกันนะคะ ได้เจออาจารย์ใจดีนะคะ แล้วก็ได้ประสบการณ์การทำงานเยอะมากจากมหาวิทยาลัยนี้นะคะ ความภาคภูมิใจนะคะ ต่อมหาวิทยาลัยก็คือ อย่างแรกเลยนะคะ มหาวิทยาลัยนะคะ มีหลักสูตรนะคะ การสอนที่ดีนะคะ มหาวิทยาลัยเป็นมหาวิทยาลัยสิ่งแวดล้อมสภาพแวดล้อมที่ดีนะคะ และเป็นมหาวิทยาลัยที่มีคุณภาพค่ะ ประทับใจมากเลยค่ะ
งานในวันนี้นะครับ ถือว่าวันนี้อากาศดีครับร่มรื่น คนมาเยอะครับ สถานที่ในการจัดงานสวยงามครับเหมาะสมในการจัดรับปริญญาครับ ก็คือวันนี้ทุกคนดูมีความแบบความพร้อมในการที่จะมาแบบรับปริญญา แล้วก็ภูมิใจในตัวของบัณฑิตนะครับ เขารู้สึกว่างานวันนี้ จัดสวยงามดีครับ สถานที่จัดเหมาะสม แล้วก็รู้สึกดีมากครับที่ได้มางานรับปริญญาวันนี้ครับ ขอบคุณมากครับ